สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับแหมเขมรไปโพสต์หลอกกันเองอีกแล้วนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังลำบากขาดแคลนแรงงานเศรษฐกิจถดถอยนะ <laughs> โอ้ยยามไส้ไอโรตาบอน
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
และคุณคิดว่าลูกหลานท่าแตงหวายจะเชื่อและติดกับดักเหล่านี้หรือไม่ล่ะครับเชื่อสนิทใจเลยนะครับโอ้ยตายแล้วทั้งที่บางคอมเมนต์เนี่ยน่าจะอยู่ในประเทศไทยด้วยนะ <laughs> ก็เป็นแรงงานต่างด้าวทำมาหากินอยู่ตายแล้วนะครับกลับคิดเองเออเองว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยไม่ดีนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าสาเหตุเศรษฐกิจไม่ดีไม่ใช่เพราะขาดแคลนแรงงานต่างด้าวเรามีแรงงานต่างด้าวมากเกินไปนะครับเพราะอะไรมันขนเงินขนทองออกนอกประเทศส่วนตัวคิดว่านะครับเพื่อนๆการที่เราเนี่ยลดจำนวนแรงงานต่างด้าวลงนะครับเหลือสัก 35% เนี่ยมันก็มากเพียงพอแล้วครับเพื่อนๆเพราะส่วนใหญ่เข้ามาฟอกสัญชาติเข้ามาแย่งอาชีพสงวนของคนไทยแถมทำไมรู้ไหมครับบางคนเนี่ยฟอกสัญชาติสำเร็จหรือได้รับการเทกระจาดแจกสัญชาติเนี่ยกลายเป็นว่าเขาอาจจะถือบัตรประชาชนสองสัญชาติเข้ามาทำร้ายเศรษฐกิจเราทางอ้อมเพราะเขาสามารถทำอาชีพที่อ้างว่าสงวนเอาไว้ให้คนไทยทำได้หมดแม้กระทั่งจะลงเล่นการเมืองนั่นแหละครับเพื่อนถ้าหากเขามีเงินมีทองมากพอและเขาได้เงินจากอาชีพที่เขาทำเขาก็โอนกลับไปปลูกบ้านปลูกช่องหรือไปพัฒนาเศรษฐกิจที่บ้านเขาเราได้ประโยชน์อะไรครับจากแรงงานต่างด้าวเหล่านี้ที่เข้ามาเป็นกุ๊กเป็นเชฟมาทำอาหารให้กับคนไทยกินในห้างสรรพสินค้าหรือนะครับเพื่อนๆบริษัทเอาซอร์สเข้าไปประมูลงานของรัฐก็แทนที่จะจ้างคนไทยจะได้มีการมีงานทำหรือนะครับรับเป็นลูกจ้างประจำเพราะเวลา เกษียณออกมาจะได้มีบำเหน็จบำนาญกินเงินเหล่านั้นก็ยังหมุนเวียนในเศรษฐกิจของเราแต่นี่ไปจ้างเอาซอร์สหมดกลายว่าเงินไม่ได้หมุนเวียนหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจเราเลยแม้กระทั่งวาระสุดท้ายคนไทยก็ต้องมานั่งกินเบี้ยหวัดกินเบี้ยชรานะครับที่มีค่อนข้างต่ำก็คือ 600-700 ถึง 1,000 บาทแต่ลูกหลานต่างด้าวและแรงงานต่างด้าวกลับได้รับโอกาสในการเข้ามาผ่านงบประมาณภาษีของคนไทยทั้งทางตรงทางอ้อมไม่ว่าจะเดินข้ามฝั่งจากแนวตะเข็บชายแดนประเภทเพื่อนบ้านข้ามมาเรียนในประเทศไทยหรืออนุญาตให้เป็นผู้ติดตามเข้ามาเรียนในประเทศไทยลงทุนอีกนิดหน่อยนะครับค่าเทอม เทอมละ10,000 กว่าบาทตามราชภัฏเนี่ยจบปริญญาตรีเข้าเกณฑ์ร้องขอสัญชาติได้ตายเลยไอ้งามไส้ประเทศเราไม่ชิบหายบรรลัยกันแล้ว โหหนักเลยกูคราวนี้ดังนั้นนะครับถ้าจะมีคนไทยเกลียดต่างด้าวมันก็สาเหตุนี้แหละครับเพื่อนๆที่นักการเมืองไปออกข้อบทกฎหมายไว้แล้วก็อ้างเรื่องประชาธิปไตยบ้าบอคอแตกอะไรก็ช่างหัวมันเลยนะครับแต่ส่วนตัวคิดว่านะครับถ้าเขมรจะกลับกันจริงเนี่ยช่วยกลับหน่อยนะครับมึงจะกลับกี่โมงนะครับคือกูเห็นเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยนะครับ <laughs> เช่นเคยฟังพวกคนบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยนะครับลบทุกคอมเมนต์สำหรับสายจิกกาที่แอดมึนก็จะหูไปนาวตับไปไร่นะครับคิดซะว่ามันเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะ
โอ้ประสาทมันจะเสีย
ความคิดเห็นที่หนึ่งสมน้ำหน้าสยามวันหน้าจะได้สำนึกบุญคุณของชาวเขมร <laughs> โอ้โหไอ้งามไส้ กะไอ้แค่มาแบกปูนร้อยลวดผสมปูนเข็นผักเนี่ยนะมึงมาอ้างเรื่องบุญเรื่องคุณนะครับนี่จ่ายเงินเดือนนี่ไม่มีบุญมีคุณมากกว่าหรอครับเพื่อนเพราะอะไรล่ะครับเอ้าถ้าไม่มีเงินมึงก็นั่งดมกาวนะครับแล้วก็ทานเองบ้าไม่ได้กินเปรี้ยวกินหวานเหมือนทุกวันนี้นะครับไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของผู้ดีอย่างชาวเสียมชาวสยามหรอกนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้รอตาปอนความคิดเห็นที่สองในเขมรมีงานมากเพียงพอรองรับแรงงานชาวเขมรทุกคนส่วนการได้ไปทำงานในต่างประเทศอย่างประเทศไทยถือว่าเป็นการไปเที่ยว <laughs> มาเที่ยวก็มาเที่ยวมาใช้เงินใช้ทองไอ้นี่มาแบกปูนมาลอยลวดนะครับเพื่อนๆมาลักลอบขอทานมาค้าบริการทางเพศไอ้นี่ไม่ใช่แล้วนะครับนี่มึงลักลอบเข้ามาทำงานแล้วมาแย่งอาชีพคนไทยด้วยแถมที่มันน่าเจ็บใจคืออะไรครับมาทำให้ประเทศเราเนี่ยอับอายเพราะชาวต่างชาติมันแยกไม่ออกว่าเฮ้ยไอ้หน้าตาแบบเนี้ยนั่งขอทานนี่เป็นลูกหลานท่าแตงหวายนะครับเพื่อน <laughs> เขาคิดว่าเป็นคนไทยไปหมดขนาดคนไทยไปเมืองนอกเขายังคิดว่าเป็นไชนีสเลยทั้งที่พวกกูเนี่ยตาสองชั้นนะครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โหประสาทกูจะเสียแม้กระทั่งทุกวันเนี้ยคนไทยที่มีเชื้อสายจีนก็ยังเป็นในตาสองชั้นเลยครับเพื่อนๆมันจะมีแต่ลูกหลานต่างด้าวอย่างพม่าเขมรลาวเวียดนามเท่านั้นแหละครับเพื่อนๆที่มีตาสันเดียวนะครับ <laughs> เพราะอะไรล่ะครับเอาก็มันไปผสมกับทั้งจีนแล้วก็ยวนเวียดนามนะครับเพื่อนๆฝรั่งมันก็แยกไม่ออกก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันไม่เฉลียวฉลาดหรือมีมันสมองหน่อยนะครับเป็นไปได้หรือไม่ครับอาจจะไม่ได้มีแต่เหม็นเท่านั้นที่โง่นะครับฝรั่งมังค่าบางคนเนี่ยเขาก็จะโง่เหมือนไอ้เหม็นด้วยนะ <laughs> โอ้ยงามไส้หนักเลยกูข่าวนี้ไอ้รอตาป้อนคิดเห็นที่3ส่วนตัวฉันคิดว่ากลับมาพัฒนาเศรษฐกิจของเขมรดีกว่าช่วยเสียมพัฒนา
ความ
มึงพัฒนาอะไรพวกกูทำกันมาหมดแล้วนะครับพวกมึงเนี่ยแค่มาเป็นแรงงานต่างด้าวอพยพเข้ามาผิดกฎหมายหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายมาเสพสุขสบายด้วยงบประมาณภาษีของคนไทยที่นักการเมืองเนี่ยไปร่างข้อบทกฎหมายออกนโยบายเสียเปรียบรัฐบาลจากประเทศเพื่อนบ้านเสียเปรียบแรงงานต่างด้าวเสียเปรียบแม้กระทั่งกลุ่มนายทุนกูก็งงเหมือนกันว่ามันจะมีอะไรได้เปรียบบ้างทั้งที่ตอนหาเสียงเนี่ยนะครับบอกว่าตัวเองฉลาดจะมาพัฒนาชาติก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามึงจะพัฒนาชาติกี่โมงลำพังทุกวันนี้นะครับเพื่อนแค่ทะเลาะกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็ไม่มีเวลาพัฒนาประเทศชาติแล้วปัญหาง่ายๆนะครับไอ้ประเทศนั้นนะยากจนกันดารจะตายโหงตายห่านะครับมึงยังแก้ไม่ได้กูก็งงเหลือเกินนะครับ <laughs> ช่วยแสดงความสามารถเหมือนตอนที่ปากเก่งหาเสียงหน่อยได้ไหมครับโอ้ตายเลยงามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับสุดจริงก็เพื่อนเหม็นแล้วถ้าเขมรมีงานมากเนี่ยมึงช่วยเอามันกลับไปด้วยนะครับกูเบื่อเบื่อที่มันมานั่งขอทานรำคาญจริงๆเลย <laughs> โอ้หนักเลยโกกาวนี้น้ำตากูจะไหลความคิดเห็นที่4กรุงพนมเปญและกรุงเทพมีความเจริญเทียบเท่ากันส่วนตัวฉันคิดว่าแรงงานควรกลับมาพัฒนากรุงพนมเปญ <laughs> ดีเหมือนกันนะครับเท่ากันก็ได้กูยอมแพ้มึงก็ได้แต่ช่วยเอาแรงงานต่างด้าวกลับไปหน่อยนะครับเพราะอะไรเพราะนักการเมืองเรามันไม่ยอมปล่อยให้กลับไม่รู้มันกลัวไม่ได้สวยหรือยังไรครับเพื่อนๆพอมีปัญหาเจอ fake news ว่าต่างด้าวจะทยอยกลับหน่อยอุ้ยรีบออกนโยบายสร้างแรงจูงใจเทกระจาดแจกสัญชาติบ้างประกาศนะครับเพื่อนๆว่าให้อยู่อาศัยถาวรได้บ้างหรือนะครับเรียนจบปริญญาตรีเนี่ยร้องขอสัญชาติได้สามารถเรียนฟรีนะครับจนอายุ15 ปีในบ้านเราเมืองเราได้ทั้งที่งบประมาณเหล่านั้นเป็นเงินภาษีของคนไทยที่คนไทยยังยากจนอยู่และมีเด็กไทยมากมายหลุดออกจากสารระบบเพราะไม่มีเงินเข้าศึกษาต่อนะครับ <laughs> ตายเลยบันเทิงกันละมึงคราวนี้สงสัยรอบนี้ต้องขอใช้บริการเขมรนะครับช่วยดึงประชาชนของตัวเองกลับหน่อยนะครับเพื่อนๆเพราะอะไรนักการเมืองเราไม่มีทางทำแน่นอนนะครับส่วนความเจริญของกรุงเทพและกรุงพนมเปญเนี่ยกูยกให้พนมเปญเป็นที่หนึ่งนะครับกูจะลืมคิดว่าไม่มีรถไฟลอยฟ้านะครับไม่มีทางยกระดับนะครับเพื่อนไม่มีสนามบินนะครับ2 สนามบินนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาปอน คนหนักเลยกูคราวนี้ ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ EP นี้แอดมึนกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังขอตัวลาไปก่อนนะครับ <laughs> น้ำตากูจะไหล
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง